แร็คหลังคานิสสัน X-Trail คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สี่ สีดำไปค่ะ โดยที่ขนาดหน้ากว้างของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตร นะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลม มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบิน และที่สำคัญทางเราทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่าง ให้คุณลูกค้าอย่างสวยสดงดงามตามภาพที่เห็นเลยค่ะ และน็อตที่เราใช้ในการประกอบตัวถาดนะคะ เป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ อลูมิเนียมที่ทาง SCR ราชาแร็คหลังคาจัดให้คุณลูกค้านั้นหนาๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าติดไปต้องใช้งานได้ต้องใช้งานดีนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่ทำการติดตั้งนะคะทำการยึดระหว่างตัวคานขวางและตัวถาดด้วยสาแหลกนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสำหรับ SCR ราชาแร็คหลังคาเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าสวยจบครบแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถรุ่นไหนก็ตามนะคะ และอยากทำการติดตั้งแร็คหลังคานะคะ เรียนเชิญมาที่ SCR เลยค่ะ เพราะว่าการติดตั้งแร็คนะคะ จะทำให้คุณลูกค้านะคะ เพิ่มพื้นที่ทางห้องโดยสารมากขึ้นนะคะนำสัมภาระขึ้นไปเก็บไปวางไว้บนหลังคาได้เลยค่ะ ทางเรานะคะยังมีตะข่ายคลุมสัมภาระพร้อมด้วยกระเป๋ากันน้ำคุณภาพสูงจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้นะคะ ทางเรามีทีมงานดูแลให้จนติดตั้งเสร็จแน่นอนค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะ ทางเราก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube หน้าเพจนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ